สดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกลุ่แล้วก็อัปเดตข้อสอบเข้า MUIDS นะคะ ก็คือตอนนี้เรายังไม่ทราบผลของเราเนอะสำหรับวิธีการเตรียมตัวนะคะ เราเน้นว่าให้ไปโฟกัสเรื่อง TOEFL I T P เนอะก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีนะคะ เวลาฝึกทำ reading นะคะ ต้องพยายาม balance เวลาให้ดี ข้อไหนที่ไม่รู้ก็ให้ข้ามไปก่อนนะคะ แล้วถ้ากลับมาแล้วเวลามันไม่ค่อยทันจริงๆเนี่ยก็เดาไปเลยนะคะ คืออย่างน้อยเราก็มีคำตอบเนาะดีกว่าแบบไม่ได้คะแนนอะไรเลยอะไรประมาณนี้ ก็คือวันแรกนะคะ เอ่อตอนที่เราไปสอบนะก็คือรอบหนึ่งนะคะ วันแรกนะคะจะเป็นการสอบ TOEFL I T P แล้วก็ Writing Essay นะคะ TOEFL I T P เนี่ยจะเป็นการวัดระดับภาษาอังกฤษเนาะก็อย่างที่หลายๆคนน่าจะพอทราบกันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งอันแรกที่เขาจะให้เราทำนะคะก็คือ listening เนาะซึ่ง listening เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part A เนี่ยจะเป็นการสนทนาสั้นๆนะคะ part B เนี่ยจะเริ่มยาว แต่ว่าคำถามเนี่ยน่าจะมีน้อยกว่า part C เนาะ part C น่าจะระดับความยากน่าจะยากกว่า B นะคะ มีคำถามมากกว่าอะไรประมาณนี้ subject verb agreement นะคะ ซึ่ง subject verb agreement เนี่ยถ้าเรียนอินเตอร์น่าจะได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษทุกวันเนี่ยเราน่าจะเห็นพวก pattern เนอะว่าเออ pattern มันเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ ส่วนคนที่เป็นนักเรียนจากโรงเรียนไทยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราเรียน grammar มาดี เราอ่านเยอะก็น่าจะทำได้นะ อย่างที่หลายๆคนบอกกันนะคะว่า reading เนี่ยคือหน้าหนึ่งมันยาวมาก ก็จะบอกว่ามันยาวจริงๆนะคะ แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยคือคือข้อความเนี่ยคือมันยาวมาก มีคำศัพท์ที่ advanced มากๆนะคะ ก็เน้นให้ไปติวแบบพวกคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆ เราจะได้แบบพอจับใจความจับจุดได้ว่าเออเนี่ยมันหมายถึงอะไร แล้วยิ่งเวลาสั้นๆ เหลือแบบสั้นๆ แล้วแบบคำศัพท์ก็ยากอะไรประมาณนี้คือมันจะยิ่งทำให้เรากดดันนะคะ ก็อยากจะให้เน้นแบบไปท่องคำศัพท์เยอะๆ แล้วก็อันนั้นคือในส่วนของ TOEFL I T P นะ ต่อมานะคะก็จะเป็น writing essay เนาะ writing essay เนี่ยก็คือจะบอกทุกคนก่อนว่า topic มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึง
สำหรับหัวข้อที่เราได้นะคะ คือเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง หัวข้อ เราก็เลือกหัวข้อที่เรารู้สึกว่าเราจะเขียนได้ถนัดมากที่สุดนะคะ
ถ้าหลายๆคนเนี่ยไปศึกษาหาข้อมูล แล้วมีแต่คนบอกว่าคือวิดีโอมาจากแบบ สองสาม ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้คือเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ เราต้องเขียนทั้งหมด สี่ร้อยถึงหกร้อย คำ ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ คำนะคะ คือเราเลือกอันที่สองเพราะเรารู้สึกว่ามันง่ายกว่า อันแรกนะคะ ซึ่งในหัวข้อเนี่ยคือเขาจะมีการอธิบายเนาะว่าเออไอจุดที่เขาอยากอ่านมากที่สุดเนี่ยคือจุดไหนก็คือเขาจะมีคำถามมาให้นะคะ เวลาเราเขียนเนี่ยเราต้องพยายามที่จะตอบคำถามที่เขาให้มาด้วยเนาะ ก็เหมือนแบบเขียนไปคิดไปแล้วก็ต้องตอบคำถามตรงนั้นด้วย ก็จะมีประมาณนี้สำหรับวันแรกนะคะ ส่วนวันที่สองนะคะ วันที่สองเนี่ยจะเป็น map test แล้วก็เอ่อ interview แล้วเนี่ยคำถามมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ สอง part แต่ละ part มี ยี่สิบ ข้อ ก็คือมี reading แล้วก็ map ค่ะ เราจะได้ทำ map reading ก่อน map reading เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบการหาคำตอบ อ่านแค่ paragraph หนึ่ง บางทีก็สอง paragraph สาม paragraph อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีคำถามมาให้นะ ซึ่งแต่ละแต่ละข้อนะคะ จะมีคำถามประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง ข้อ เราก็แค่ต้องจับจุดให้ได้ แล้วก็ต้องตอบคำถามนะคะ ซึ่งตอนท้ายเนี่ยมันก็น่าจะมีคะแนนบอกอยู่เนอะว่าแบบเออเฉลี่ยเราได้เท่าไหร่ map math นะคะ แต่ละคนจะได้ข้อสอบไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน เขาจะมีเครื่องคิดเลขให้นะคะ บางข้อที่เขาเห็นว่าเออควรมีเครื่องคิดเลขเนี่ยเขาจะให้เครื่องคิดเลขเนาะ จะมีปุ่มเครื่องคิดเลขเอาไว้ตรงแถบข้างบนนะคะ
ช่องที่เราใช้เวลาเราไม่เข้าใจ topic ในเลขนะคะ ก็คือ
จากช่อง The Organic Chemistry Tutor นะคะ เขาจะสอนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาอธิบายเข้าใจง่าย เขาจะมีสูตรของเขานั่นแหละ จะมีtrick เทคนิคของเขาเนาะ
ต่อมาก็คือ
Interview จะบอกว่า interview เนี่ยเป็น เป็นอะไรที่ตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกกดดันนะคะ เพราะเรากลัวว่าเขาจะถามคำถามยากๆอะไรประมาณนี้ ซึ่ง จะบอกว่าตอนที่เราไปนะคะ เราไปนั่งรอ แล้วก็จะมีคนนั่งรอประมาณ สี่ห้า คน คือสิ่งที่เขาจะถามนะคะ เขาถามประมาณว่าแบบ คือแต่ละคนจะได้คำถามไม่เหมือนกัน แรกที่เขาถามนะคะ ก็คือ what are your interests คุณสนใจอะไร เราก็บอกเขาไปว่าแบบเออเราสนใจเหมือนแบบอะไรที่มันดู creative อะไรที่มันดูเหมือนแบบความคิดสร้างสรรค์น่ะ เออเขาจะถามต่อไปเรื่อยๆนะคะ จากที่คุยกันตอนแรกเนาะ ตอนสุดท้ายเขาก็จะมีถามว่าเออมีคำถามอะไรไหม แล้วก็จบ อยากจะบอกว่าอย่าตื่นเต้น แล้วก็พยายามคิดว่าเราทำได้นะคะ อยากจะเชียร์ให้ทุกคนสอบให้ติดนะคะ เพราะเราก็เชื่อแหละว่า MUIDS เนี่ยคือเป็นโรงเรียนนานาชาติที่ top จริงๆนะคะ คือ top จริงๆ คือทุกอย่างเนี่ยดูดีไปหมดเลย แล้วก็มีแต่คนบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำนะอ่ะความฝันเรามันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าเหมือนแบบอนาคตเราจะมาทิ้งไว้กับแค่โรงเรียนโรงเรียนเดียวเนาะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยว่าเราเลือกที่จะไปต่อไหม หรือว่าเฮ้ยเราสอบไม่ติดแล้วเราจะหยุดแค่นี้เลยเหรอ มันก็ไม่ใช่นะคะ คือเหมือนแบบเราต้องตื่นตัวตลอดเวลาเนาะ พยายามที่จะไปหาที่ดีๆ หาที่ใหม่ๆ พยายามทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันสามารถทำให้เราพัฒนาได้ไกลมากกว่านี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะมาบอกนะคะ เป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะว่าเออถ้าเราทำเต็มที่แล้ว แล้วมันผ่านไปแล้วอะเครียดไปมันก็เท่านั้นเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็สอบให้ติดกันทุกคนเนาะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เปิดรับสมัครรอบสอง แล้วก็รอบสามนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆ เชียร์นะคะ ทำได้แน่ๆ ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว ก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย แล้วก็พยายามที่จะ relax พยายามที่จะชิล สอบติดให้ได้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย